ครับ พามาชมรถอีแตนนะครับ วันนี้นะครับ เปลี่ยนแนวรูปแบบใหม่นะครับ วันนี้เป็นรถอีแตนนะครับ เป็นอีแตนบิวมือสองนะครับ เก็บสีใหม่นะครับ สภาพสวยๆนะครับ พร้อมใช้เก็บสีกับเก็บรายละเอียดให้ใหม่นะครับ สภาพสวยๆนะครับ กระบะก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ มารีวิวให้ดูอีกรอบนะครับ นะครับ คันนี้นะครับจะมีเป็นระบบสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ สตาร์ทด้วยกุญแจกับระบบไฟมีนะครับ ระบบไฟมีนะครับ ดวงไฟหน้าไฟหรี่นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ อันนี้นะครับ ไดชาร์จนะครับ เดี๋ยวให้ช่างติดตั้งนะครับ แล้วก็เดินระบบสายไฟให้นะครับ เป็นอีแตนบิวมือสองนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับความยาวกระบะนะครับ อยู่ที่ 2 เมตร 89 นะครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่เมตร 62 นะครับ ความกว้างของกระบะนะครับ ระบบแหนบเป็นแหนบสองชั้นนะครับ เป็นแหนบสองชั้นนะครับ จะเก็บสีให้นะครับ เก็บสีให้นะครับ คันนี้นะครับ เป็นแหนบสองชั้นนะครับ สภาพยางก็อยู่ที่ 60% นะครับ มีกระจกมองข้างนี่ใส่ให้ใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังทำสีนะครับ เก็บรายละเอียดอยู่ แล้วก็จะเดินสายไฟแล้วก็ประกอบเครื่องนะครับ อีแตนสวยๆนะครับ พร้อมใช้นะครับ เป็นบิวเก็บสีให้ใหม่นะครับ เช็คระบบให้ใหม่นะครับ นะครับ สวยๆนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อหาไว้ใช้ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ อีแตนเป็นระบบเกียร์ 5 เกียร์นะครับ 5 เกียร์เดินหน้านะครับ ระบบเบรกน้ำมันแล้วก็เบรกมือก็มีนะครับ แล้วก็เป็นระบบสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไฟท้ายนะครับ ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ใส่บังฝุ่นให้ใหม่นะครับ บังฝุ่นจะใส่เป็นบังฝุ่นใหญ่นะครับ ครับ มาในรูปแบบใหม่นะครับ วันนี้พามาดูรถอีแต๋นนะครับ บิวมือสองนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามนะครับ ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับ ถ้าเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ กับได้รับชมกันนะครับ มาในรูปแบบใหม่นะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนและกดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้นะครับ เพื่อเราจะมีคลิปดีๆนะครับ มาฝากนะครับ ทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าถ้าประกอบเสร็จเราจะมาเทสระบบไฟระบบเบรก เทสเครื่องให้ดูนะครับ แต๋นบิวมือสองนะครับ สวยๆพร้อมใช้ครับ สวัสดีครับ